เดินทางมาถึงมวยคู่ที่สองในการถ่ายทอดสดนะครับเพชรทุ่งยางกีฬาสปอร์ตครับนักชกจากเชียงรายเจอกับแรมโบ้ลูกสระแก้วจากระยองครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ มาดูประวัติโดยละเอียดของนักชกจากเชียงรายครับ นี่แหละครับเพชรทุ่งยางกีฬาสปอร์ตครับ
ครับ มวยจากอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายครับสิบแปดปีอายุครับเจ็ดสิบครั้งสถิติที่ชกมาทั้งหมดวันนี้หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ ในนามเพชรทุ่งยางกีฬาสปอร์ตครับซ้อมอยู่ที่ค่ายกีฬาสปอร์ตเขตสายไหมกรุงเทพมหานครผลงานล่าสุดแพ้คะแนนสิทธิ์รัก เดอะกลับพัทยาที่สนามมวยลุมพินีมาครับ
ส่วนทางด้านของมุมน้ำเงินนะครับหนุ่มหน้ามนคนระยองครับ อายุสิบแปดปีครับนักชกจากบ้านฉางครับ หัวหน้าคณะก็บรรพต สุรภาพห้าสิบเจ็ดครั้งชนะสี่สิบเอ็ดแพ้สิบสามครั้งเสมอมาสามครั้งครับผลงานล่าสุดนี่เสมอกับข้าวใหม่สิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์ที่สนามมวยอตกแห่งนี้ครับ
ครับโอ้โหวันที่ก็เสมอกับข้าวหอมวันนั้นสนุกตื่นเต้นเร้าใจแล้ววันนี้ตอนนี้นะข้าวหอมก็ชมอยู่ที่คำเขื่อนแก้วยะโสธรอยู่นะ เดี๋ยวแก้ทางมวยมีโอกาสว่ากันใหม่สำหรับทางด้านมุมน้ำเงินคือแรมโบ้ลูกสระแก้วครับ แต่วันนี้เจอพ่อทุ่งยางก่อน
กำนันนิรันดร์ภาคะก็แหมนี่ก็ต้องสกิดนักมวยต้องดูแหละครับคู่ชกขึ้น
ครับ ก็เตรียมเตรียมเพชรสำโรงมาชกอาทิตย์หน้า
คือ
อ่า
แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องแฟนมวยครับว่าทุกวันอาทิตย์สัปดาห์สุดท้ายนะครับของเดือนนะครับก็เริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ครับคมชัดลึกศึกมวยโลก อีกหนึ่งความร้อนแรงในการประเดิมเริ่มต้นของการจัดมวยคมชัดลึกศึกมวยโลกครับ ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ นาว ยี่สิบหก ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมจากสวนลุมไนท์บลาซ่าและก็จากนั้นนะครับก็ติดตามความมันของคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ได้ตามปกติครับ หนึ่งทุ่มสิบห้าถึง สามทุ่มสิบห้า
ครับฝากผลงานคุณภาพศึกจิตเมืองนนท์บวกเดียเกียรติเพชรวันพุธที่สองมีนาคมนี้ที่สนามมวยลุมพินีครับคุณสมจิตแว่นแก้ว
ราชดำเนินราชดำเนิน
กับราชดำเนินนะขออภัยครับศึกจิตเมืองนนท์บวกเดียเกียรติเพชรเวทีมวยราชดำเนินก็จัดมวยไว้ดีครับรถเหล็กเจ้าทะเลทองกับหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์รณชัยสันติอุบลครับจะชนกับเขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์โอ้โหคู่นี้ชิงยอดฝีมือกันเลยครับเอ็กซ์ตร้าซอศิริลักษณ์ครับสูงสูงยาวๆเจอจอมเชิงจากเขื่องในอุบลราชธานีสิริมงคลพีเคแสนชัยมวยไทยยิมศักดินน้อยออ้วนสวรรค์กับเด่นรงเกียรติเจริญชัยสิงห์ทองน้อยเกียรติกกิติพันธ์กับก้องศักดิ์สอสัตราโชคดีเด็กกับพัทยากับเก่งจิตเมืองนนท์เปิดหัวคู่แรกด้วยเอกชัยสจเล็กเมืองนนท์กับเพชรไพลินสิงห์บ้านสร้างครับวันที่สองมีนาคมศึกจิตเมืองนนท์บวกเดียเกียรติเพชรที่สนามมวยราชดำเนินครับ
ก็สรุปง่ายๆนะครับยี่สิบสามอังคารที่กำลังจะมาถึงนี้ไปดูศึกเกียรติศึกเกียรติเพชรบวกแขกพีเคที่ ลุมพินีนะครับวันที่หนึ่งนะครับดูศึกพุ่มพันม่วงที่ลุมพินีแล้วก็วันที่สองครับที่พี่แก่ถอดรหัสพูดไปเมื่อสักครู่ศึกจิตเมืองนนท์บวกเดียเกียรติเพชรที่ราชดำเนินครับ
ครับ อ่าและอยู่ในสัปดาห์เดียวกันวันศุกร์ที่สี่เดี๋ยวเราจะบอกว่าบิ๊กไฟยิ่งใหญ่ยังไงคุณป๋อง
โอ้โห
นั่นคือลุมพินีแชมเปี้ยนเกริกไกรครับ
โอ้โหแค่ชื่อรายการแล้วก็การประสานงานของสี่โปรโมเตอร์กลุ่มบ้านพลเมืองดีนะครับป๋าชุนเกียรติเพชรนะครับ
ครับ
ผู้กำกับสุขทัศน์ผู้พันแอร์พันตรีหญิงพนิชาธีระเดชพงศ์
ครับ
และก็ทนายต่อยสมบูรณ์นิรุติเมธีครับยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างเหลือเกินเดี๋ยวคู่มวยมาบอก
ครับ อ่าเดี๋ยวบอกให้ทราบเรียนให้ทราบตอนนี้น้ำลายหกไปก่อนครับ อันนี้คู่ที่สองครับ จากอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายครับเอาชื่อหมู่บ้านมาเป็นชื่อนักมวยครับหมู่บ้านทุ่งยังครับก็เอาเพชรเติมไปข้างหน้าหน่อยเพชรทุ่งยังคุณป๋อง
ยิง
ส่วนแรมโบ้ลูกสระแก้วใช้สีเสื้อลูกสระแก้วนะแต่เป็นลูกหลานของพี่น้องชาวระยองครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับจากสองภาคครับ เหนือเจอกับภาคตะวันออก เจ้าเพชรทุ่งยางนี่แม่เป็นนักมวยที่สไตล์บูระห่ำเดือดครับ
อ่าชั่วโมงนี้กีฬาสปอร์ตเป็นช่วงที่ถ้าบอกว่าอะไรเป็นช่วงขาขึ้นของค่ายกีฬาสปอร์ต คนอื่นก็ขึ้นหมดนะเพชรทุ่งยังวันนี้จะขึ้นลิฟต์ไม่ใช่ขึ้นลิฟต์ฮะทำผลงานขึ้นได้มาหรือเปล่า
ขาขึ้นนี่ไม่ใช่ว่าขาชี้ฟ้านะครับ <laughs> เป็นช่วงที่ สีเสื้อกีฬาสปอร์ตนี่ชนะติดต่อกันมาอย่างต่อเนื่อง
เออเรียกว่า มวยชนะเป็นว่าเล่นเลยเลยครับ คนทำมวยก็เป็นอย่างนี้แหละคุณป๋องมันมีช่วงขึ้นแล้วก็ช่วงลงครับ ช่วงชนะก็ ก็ดีใจ ดีใจฮะช่วงแพ้ก็ต้องทำใจหน่อยเพราะมวยมีแพ้มีชนะครับ
ก็เวลาขึ้นอย่าหลงนะครับเวลาลงก็อย่าท้อครับ รวบรวมพลังใจกลับมาสู้ต่อครับ
อ่าคู่นี้แรมโบ้ชื่อแรมโบ้ก็จริงนะแต่เขาเป็นมวยประเภทเชิงชกสูง ประเภท ไอ คิว มวยฮะ ประเภทสมองมวย แต่ขณะที่เพชรทุ่งยังน่ามีหมัดซ้ายนอกขวานับ เวลาไปนี่ไปเป็นชุดครับนี่ยกแรกอยู่ในช่วงของการดูใจวัดระยะกันก่อนโอ้ โอ้โห โอ้โดนนับแล้วครับเพชรทุ่งยังครับ นี่
เอาละครับ
ด้วยหมัดครับ
วินาทีทองครับวินาทีทองของ แรมโบ้ครับกำปั้นขวากำปั้นขวาแล้วก็ฮุกซ้ายอัปเปอร์คัตขวาขวาครับเอาละครับสวมหมวกกันน็อกสวมหมวกกันน็อกแล้วก็ทิ้งตัวครับ โอ้โหเจอหนักๆแรงๆครับกรรมการพิทักษ์ทองแผ่ครับ ต้องยุติการแข่งขันไปเพียงแค่ยกแรกเท่านั้นครับ
ครับหนึ่งนับแรกก็นับแปดครับอันที่สองนี่ไม่นับเลยครับชุดใหญ่จัดหนักจัดเต็มไม่ต้องดูไวคะแนนเลยครับเรมโบ้ลูกสระแก้วชนะไปแบบเด็ดขาดครับเป็นการชนะแบบ ที เค โอ ไปในยกที่หนึ่งครับ คู่หน้าก็จะเป็นมวยใหญ่เลยครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์แสนเก่ง เกียรติเจริญชัยกับโชคดี
เอาละครับทางด้านของคุณชะอิ่มจันใบเล็กนะครับตัวแทนจากบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดนะครับ มอบรางวัลให้จากแอนตาซินนะครับให้กับแรมโบ้ลูกสะแก้วขอบพระคุณมากครับคุณชะอิ่มจันใบเล็กตัวแทนจากบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดเดี๋ยวไปดูช้าๆชัดๆกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ดูแล้วครับว่าจบยังไงทีภาพช้าจากทีมเทคนิคของเราช่องอูนี่หมัดขวาครับ เข้าจุดโฟกัสเข้ากันมานี่ชุดสองแล้วครับจัดหนักเลยฮะ จ่ายบนลวงลำตัวบนไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวมันจุกมันเสียดไม่ไหวแล้วครับ ก็เป็น ที เค โอ ครับพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมาชมคู่ที่สาม